สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ค่ะ มาพบกับแม่เพนอีกแล้วค่ะ ตอนบ่ายๆค่ะ บ่ายครึ่งแล้วเนาะ แม่เพนก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยลาวพัฒนาเนาะ ของปู่ 40 แล้วก็เลขมีที่มาด้วยเนาะค่ะ ให้ FC ทางช่องเพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนนำมาลงในช่องมานำเสนอให้ FC ทางช่องเนาะ ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อจ้าเนาะ FC <coughs> แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของปู่มาแล้วเนาะ ก็จะได้มานำเสนอให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ ของทุกๆเซียนของทุกๆอาจารย์ แม่เพนก็ได้ลงให้ไปแล้ว ให้ FC เข้าไปดูไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแต่ละคลิปเด้อจ้า ฝาก FC ทางช่องด้วยเนาะ แล้วก็ฝากผู้ใดอยากจะอุดหนุนครีมเนาะ ช่วยแม่เพ็ญค่ะ ก็ทักไลน์มาได้ค่ะ ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอค่ะ เพราะว่าใกล้จะหมดมื้อแถมลอตเตอรี่แล้วเนาะ ลอตเตอรี่ก็เลขใหญ่ก็จะออกวันที่ 16 มื้อนี้ก็ 14 แล้ว อีก 2 มื้อค่ะเนาะ ถ้าจัดส่งให้ก็ประมาณ 2 มื้อหรือ 3 มื้อฮอดเนาะ ก็จะเอาไปลุ้นทีหลังก็ได้เนาะค่ะ FC ก่อนมื้อเลขออกค่ะ ก่อนมื้อเลขออก ผู้ใดอยากจะลุ้นลอตเตอรี่กับแม่เพ็ญ ทักไลน์มาจองได้ค่ะ ครีม 1 ชุด 1,300 บาทค่ะ ชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ แล้วก็ครีมกันแดดของไร่จิตภักดีเนาะ ครีมกันแดดผสมรองพื้นเนี่ยแม่เพ็ญใช้อยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ FC ตื่นมาก็ใช้ครีม ทาครีมเสร็จแล้วก็ใช้กันแดดไปเลยเนาะค่ะ แล้วก็ลิปสติกด้วย ลิปสติก แล้วก็สบู่แม่หรือสบู่เจ๊แดงเนาะ ฝากด้วยค่ะ ผู้ใดสนใจตัวใด ฝากเข้ามาสั่งจองได้ บ่ว่าจะเป็นแคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะ ของสินค้าทุกตัวผ่าน อย. หมดเด้อค่ะ FC เนาะค่ะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดทางใดเอามาฝาก เอามาฝากแม่เพ็ญเด้อค่ะเนาะ รัฐบาลไทย เอามาฝากกันเด้อค่ะ อยากถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่เป็นกำค่ะ FC 40 50 ใบแต่ละงวด ก็ยังบ่ถืกค่ะ งวดนี้ซื้อหลายค่ะ เพราะว่าจะได้แถมครีมให้ FC ทั้งช่องพร้อม เหลืออยู่ประมาณ 30 กว่าใบเนาะ อยู่นี่เนาะ 30 กว่าใบค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญสั่งมา 70 80 ใบเนาะ ก็แถมลอตเตอรี่ในครีมเนาะ ไปแล้ว เหลืออยู่ 30 กว่าใบเองค่ะ ค่ะ ถ้าว่ายังบ่มีผู้ใดสั่งจองมากะ อยู่ในนี้ก็จะเป็นของแม่เพ็ญเบิดนี่แหละเนาะ จะมาลุ้นกันว่าวันหวยออกมาแล้วจะได้ลุ้นว่าตัวใด ขอให้ถูกรางวัล บ่ถูกรางวัลใหญ่ก็ถูกรางวัลอันที่สองที่สามก็ยังดีใจเนาะค่ะ FC ซื้อหลายๆ เป็นกำแบบนี้เนาะ <coughs> เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าของปู่จะได้ตัวใดกันเนาะ แล้วก็เลขมีที่มาจะได้ตัวใดกัน มาเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า รัวๆ รัวๆ ค่ะ คนละไลค์ คนละแชร์ วันนี้ขอหัวใจคนละดวงเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันแห่งความฮักเนาะค่ะ วันที่ 14 กุมภา แม่เพ็ญก็ฝากหัวใจดวงน้อยๆ ของแม่เพ็ญแล้วก็น้องคำแพงให้กับ FC ทางช่อง เอาไว้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็แม่เพ็ญก็อยากจะขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมาค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 14 กุมภา 2567 เนาะ ของปู่ 40 ให้มาค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 1 กับ 7 บนล่างเนาะค่ะ ฮานอยปู่ 40 มือสั่นค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 กับ 7 เนาะ แล้วก็จับคู่มาให้มี 12 13 18 19 37 87 97 แล้วก็ 67 เนาะ ปู่เน้นให้ที่ 12 19 97 แล้วก็ 67 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางค่ะ ฮานอยวันนี้ของปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 กับ 7 ปู่จับคู่มาให้ก็มี 12 13 18 19 37 87 97 แล้วก็ 67 ปู่เน้นให้ที่ 12 แล้วก็ 19 97 แล้วก็ 67 เนาะ ได้ฮานอยปู่ 40 แล้ว มาเบิ่งเลขมีที่มาของแม่เพนค่ะ นี่ค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ได้มาค่ะ สามตัวมี 812 แล้วก็ 00 แล้วก็ 044 เนาะ นี่ค่ะ สองตัวก็มี 81 82 12 04 44 ค่ะ เลขมีที่มาวันที่ 14 กุมภา 2567 สามตัวได้มา 812 แล้วก็ 044 สองตัวก็ได้ 81 82 12 04 44 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ ฮานอย เอาไปเล่นทั้งนอยและลาวได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปเล่นนอยเล่นลาวได้เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขมีที่มาได้มาห้าคู่วันนี้เนาะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของปู่ 40 ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาปู่ 40 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ปู่ให้มา เลขวิ่งบนล่างเด่นที่ 7 กับ 8 ปู่กะจับคู่มาให้ 71 72 73 81 82 83 อะไรลูก อะไรมือ หึ อะไร สีอะไร มันจะออกตัวไหน ชี้หน่อย เอาเลขจะออกตัวไหน ไหน ตัวนี้ 81 บ่ เลข 81 นั่นบ่ แม่ 82 อีกแล้ว ชี้หลายโตแท้ ชี้ตัวเดียวแม่ นี่ค่ะ มันชี้แรกๆ 81 เนาะ ที่สองมา 82 ค่ะ ไปเลย <laughs> แม่ทำงานก่อนลูก เอานี่ค่ะ ลาวพัฒนาปู่ 40 เนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 8 จับคู่มาให้ 71 72 73 81 82 83 ปู่กะเน้นให้ที่ 72 แล้วก็ 82 ค่ะ คำแพงชี้ให้ 81 ค่ะ คำแพงชี้มาชี้ให้เมื่อกี้ 81 เด้อค่ะ FC ได้แล้วเนาะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ <coughs> แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยและลาวพัฒนา <coughs> วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ของปู่ 40 แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกัน ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด เบิ่งเอาพิจารณาเอาไปเทียบเทียบใส่หลายๆ อาจารย์เนาะ เพราะว่าช่องน้องคำแพง Channel มีอาจารย์เก่งๆ ดีๆ เด็ดๆ ทุกๆ อาจารย์ทุกๆ เซียนเลยเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แล้ว แม่เพ็ญก็ขอให้เอฟซีทางช่องค่ะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกัน กับแนวทางฮานอยวันนี้ <coughs> และลาวพัฒนาเนาะ <coughs> รวยใส่วันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์เนาะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆ คนนะคะ ไปไหน ไปไหน เออ ผีเป้าไม่ไป ไหนผีเป้าอยู่ไหน อยู่พุ้น โอ้ย กะย้านละเนาะ ย้านผีเป้านั่น แม่บ่ไปเด้แม่น่ะ แม่ย้านผีเป้า คำแพงย้านบ่ ย้าน ย้านแล้วอย่าไป กลัว นี่ค่ะ คำแพงแกงส้ม บ๊ายบายหน่อยลูก มือเป็นอะไรมือ บ๊ายบาย
ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ เป็นไรลูก